ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพิชิตกองโจรที่ 80,000 เมตรในแมปที่มีชื่อว่า Death Rails หรือว่าแมพรถไฟนั่นเองก็จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลย
เราถึงค่ายโจรยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยทางซ้ายทางซ้าย
ไหน
เอ้ยยังไม่ถึงเลยไปอีกไปอีก เอ้ยสองหลังจอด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  ถึงแล้ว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 
โอ้ยของเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนังสือพิมพ์อะไร
ไอ้ฟง ทำให้เตามันเป็นนิวเคลียร์ฟิวชั่นอ่ะ
เฮ้ย
<coughs>
ลุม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 
ลุมประชาทันลุมประชาทัน
ไหนโอ้ยมีรูปภาพอุ้ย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 
ไป เฮ้ย
อืมอืมอืม
มันมีอีกตัวมันมีอีกตัว
เอ้ยนี่ได้หนังสือพิมพ์เพิ่มเอาไปทำเป็นเกาะแทนไอ้นั่นแทน
เจอ สิบบอกสิบมาบอ
เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังเนี่ย
ยสิบ มา
ตรงนี้ก็มีอีก3ตัว
เฮ้ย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 ปืนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วย
มีไอ้นี่มีไฟมีระเบิดไฟ ส่วนนี้เอาไป ไว้
แต่เราเปิดมามีระเบิด
เก็บศพซอมบี้ไปปลูก
โอ้ยกระเป๋าเต็มเพราะศพซอมบี้เนี่ยแหละอย่างเยอะ
<coughs>
เอ้ยทางขวามีบ้านถึงแล้วเบรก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 
ปล้นบ้านเร็ววะ
เฮ้ยมีโจรเว้ยมีโจรมีโจรด้วยมันจะมีแค่บ้านมันมีโจรด้วยไปไปไป
โอ้ไหนเองพูดอีกที
เฮ้ยเฮ้ยมันจ่อปืนแล้ว
โจรปล้นบ้าน
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยมันเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ตายหมดแล้ว
หลังคาเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ห้าวเหรอ ห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ
ของขายของขาย
เนี่ยไหนเองบอกเองไม่เห็นเหล็กไหนเองบอกเองไม่เห็นเหล็ก
ไหนเหล็ก เฮ้ย ทำไมเขาไม่เห็น
จริง
แล้วอีกตัวหนึ่งมันโดนรถไฟเหยียบตายไปแล้วเหรอ
อ๋อ
นี่ไงเนี่ยทางขวามีบ้านเนี่ยเฮ้ย พระจันทร์สีแดง
Made in Heaven ก็ดีอะ <coughs> เอาแวมไพร์ไปขาย
ก็ดีนะถ้ามีปืน
ไม่มีปืน
<laughs> ถ้ามีปืนก็ดีนะ อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เราจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์เฮ้ย
โคตรซิกมา
เฮ้ยน้ำมันอยู่ข้างถนน
ไม่ใช่เอ้ยน้ำมันงู
น้ำมันงู น้ำมันงู
จริง
ค่ายโจร ค่ายโจรค่ายโจร
น้ำมันงูเฉยเลย
ค่ายโจรมีแต่ของดีๆนะฟง เองไปล่อมาไปเพราะเราหลบได้อยู่แล้วเดี๋ยวรอ
แล้วไหนอะ ไหนอะไม่ ไหนไหนอะใครโจร
นั่นน่ะ
ทำไมเขาไม่เห็นวะ
น่าตรงนั้น
ใครโจร
ไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวไปดูกัน
เห็นใครโจรได้ไง
เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเอ็งขับเป็นอีกหน่อยดิ
นึงปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวขอปิดก่อนตอนมันมาเราจะได้รอบยิงให้
น้ำมันหมู
เอ็งแน่ใจนะว่าเขา
เดินไปล่อมันนะเดินไป
เอ็งแน่ใจว่าเขาจะไม่ตาย เฮ้ยเขามีระเบิด
ใช่
ใจ
อยู่ให้โยนเลยไหมโยนเลยไหม
ไหนระเบิดไหน
นี่ระเบิดไฟเนี่ย
เอ้ ยได้ได้ได้ มาไปพร้อมกัน
เอ้ยเอ็งรอก่อนเดี๋ยวเขาโยนไม่โดน
โยนแม่นๆน่ะ
ถ้าเขาโยนไม่โดนตายเลยนะเอ็งรอกันดิ
จริง จริง
ตายกันหมด
โดนโดนแดกยกตี้
เดี๋ยวเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วง
เป็นอาหารอันโอชะ
มาแล้วเฮ้ยมันมาตัวเดียวด้วยเขาจะโยนดีไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายตายโอ้โหมันยิงมันมี shotgun มันมี shotgun ในโรงเรียน
เองก็โยนเข้าฝูงไปแอะอังกู กูลีวาชาลิง
เฮ้ยรูปภาพติดบั๊กเฮ้ยรูปภาพติดบั๊ก
ก็เคยเห็นคีคนหนึ่งมาเล่นมาเล่นเอาอันนี้มาเล่นเป็นเพลงลิงกูอ่ะ
ใช่เหรอ
มันจะมีเสียงต่ำเสียงสูงอะแต่ในคอมคันเล่นเสียงต่ำไม่เป็น มีแต่เสียงสูงเลยในคอม
นี่คาร์บอยเว้ยคาร์บอย
กูลีกูลีกูลีวาชาลิง
ไหนไหน
เห็นหมวกคา
ตังกู
ขอมั่งลองรีขอมั่ง
ร์บอยอะ
มันเสียงสูงเสียงต่ำได้แค่ในโทรศัพท์
เอามาเอามา
ถ้ามันจะเล่นเพลงลิงตังกูอ่ะ ลิงตังกูลี
เนี่ย แล้วข้างหลังมันอะไรอะสัญลักษณ์อะไรมันอะ
มันคือ
คน
สัญลักษณ์คน
ถือหอกแล้วก็จะจิ้มหัวใจจริง
สั่นระยะ ก่อน
เหมือนกันเหมือนกันเอ้ยอย่าเพิ่งขับเดี๋ยวโจรมันหาย
นะคะ กด กด กดตัดจบอีกทีหนึ่งเป็นศพไอโฟนได้ไหม
เฮ้ยศพโจรมันบักอยู่บนฟ้าเนี่ย
ไม่เอา
เอ้า
เอา
เอ้าเอาหาย
เอา
ไอฟองเองทำอะไรเนี่ย
เข้าเตาไปแล้ว อะไรไม่ได้ทำ ศพโจรมันบัก
เองเผาศพโจร
เขาไม่ได้เผาเองดูดิมันยังห้อยอยู่ข้างๆเองอยู่เลย
ศพจบหาย
ไม่ใช่ไอศพโจรที่เองถือเมื่อกี้อะ
<laughs> มันกระเด็นเข้าไปได้ไงวะเขากำลังจะหันลงมาแปะ
เองปล่อยทำไมวะ
โหด ไม่เอาไม่เอา
ไอเองบ้างเดี๋ยวข้าไอเองบ้าง
เอาเฮ้ยหายไปอีกตัวแล้ว
นั่นไงอยู่นู่นน่ะ
ไหนอะมองไม่เห็นมันมืด
นั่นน่ะด้านหลังเนี่ย
เฮ้ยจอดจอดจอดเลย
ถ้าปล่อยศพโจรไป ถ้ากลัวมันทรมานไง
<laughs> กลัวมันทรมานเดี๋ยวเขาย้ายท็อตลงไปแปะข้างล่างก่อนมันมืด อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันปีน
เฮ้ยใครให้เองไปยืนอยู่ตรงนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ดิ
ไม่เขากำลังเดินไปไงมันมีตัวขึ้นมาอะไรตีอยู่
จริง
อู้อู้อู้ มืดอะเดี๋ยวไปเก็บอันนี้ก่อน เองไหมว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องทำอะไร
มึงรู้ไหมว่าสถานการณ์แบบนี้เขาเจอหมาป่า ตีมันได้ไง
ว้ายก็มันก็บอกอยู่มันปีนได้
เออขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันหายไปไหนวะนะ
อยู่ข้างหลังนี่มันตายแล้วมันตายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมีไม้กางเขนสองอันเลย
นี่ไงรหัส23464
ไปเลยกายใส่เลย2 3 4 6 4ตึ้ง
โอ้เอ็งดูเลือดข้าไอ้ฟงเอ็งดูเลือดข้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ็งอยู่ไหนเอ็งดูเลือดเอ็งดูเลือดข้าเดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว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 
เมื่อกี้ก็โดนซอมบี้ตีอีกครั้งหนึ่งก็เกือบตายอีกแล้ว แต่ฆ่าได้
เองตายก็กลับมาใหม่ได้เว้ย
จริงโกโจซาโตรุ
นี่ เงาน้ำมันมวยไหมกิน
อืม รอเอง
แต่
เฮ้ย
ตายก่อน
ตาย
เฮ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยให้
มันเด้ง เออตายเองรอตายเลยคุ้มกว่าน้ำมันมันแพง
มา เอามาให้เขาเถอะ
รอตายแล้วชุบมันคุ้มกว่า
จริง
ถึงห่วงเหรอวะ
ใช่ รอเองตายก่อน
ตายเต็มเลย
ไหน
ไปเก็บศพมาพง
ได้นี่เองเอาทองไปก่อนนี่ เฮ้ยมีถ่านไปด้วยอันนึง
จริง
เอ็งแน่ใจว่ามันตายแล้ว
เอามาขายดิ
ไม่เป็นไรเขาเลย
ไม่มันเหลือตัวเดียวเดี๋ยวเองก็รอให้ป้อมปืน
มัน
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวมันเหลือ3ตัว
ยิงดิ
ว้า
เอาไปขาย
มันมี2
เอาไปขาย
เฮ้ยคนรวยอ่ะเฮ้ย
มา เก็บก่อน
ซื้อ
ซื้ออะไรให้ซื้ออะไรให้ซื้ออะไรให้ครับ
เอ็งไม่ต้องซื้อเอ็งไม่ต้องซื้อเขาเลยเขามีโจร5ตัวมาดิ
ซื้อไรเฟิล
มาเดี๋ยวเขาเก็บซื้อเกาะเลยรวมกัน
เลยไม่ต้องซื้อให้ฟงนะ
เอ้ยไม่ได้เอ็งจะซื้อก่ออ่ะ
ฟงบอกมันรวยแล้ว <coughs>
เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้ปืน
ก็ซื้อปืนให้ได้ มาดิเองเอาไม่ได้อะ
มา เอ็งเอาปืนมาประกันก่อนเอาปืนมาประกันก่อน
ซื้อหมด
ซื้อไรเฟิลให้หน่อย
เอาเงินมาประกันก่อนเอาเงินมาค้ำก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาเอาไปเผาเลย เฮ้ยไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มา
ก็ได้ก็ได้เอาไป
เอา
เองซื้อไรเฟิลมาให้ด้วยแล้วก็กระสุน
ได้ซื้อไรเฟิล3กระบอกกับกระสุนอีกถัง
แล้วก็ลูกซอง
เฮ้ยกายจะเอาอะไร
เอ้ยไม่เอาลูกซอง
เอาแค่ไรเฟิลก็พอ
เอาอะไร
เอาไรเฟิลคนละกระบอก
ซื้อไรเฟิล แล้วก็ซื้อกระสุนมาให้ด้วยสามแพ็ค
ได้
ไรเฟิลคนละ3กระบอกกับกระสุนคนละ3แพ็ค เฮ้ยเล้งเดิน
ใช่ต้อง
ซื้อยาเพิ่มดีกว่า
เฮ้ยไรเฟิลก่อน ไรเฟิลสำคัญกว่า
โอเค
<laughs> โคตรคาวบอย มากระบอกเอากระบอกมา โอเค ไม้กายมาเอาไรเฟิลไป อยู่หน้าร้านปืนแล้ว กระสุนเองเอาก่อนเลยก็ได้3อัน
รอแป๊บหนึ่งอยู่นอกเมืองกำลังล่าซอมบี้อยู่
กระสุน9แพ็คนะครับ
เดี๋ยวกลับไป
5 6 7
เก้า
8
แปด อีกหนึ่ง
9โอเคมาเก็บคนละ3แพ็ค
กำลังขี่ม้ากลับเมือง
เฮ้ยมันขาดอันนึงอ่ะ
เอา
เอ็งเก็บเกินอ่ะพง
เขาไม่ได้เก็บเกินเขาเก็บแค่3อันเองมีกี่นัดอ่ะ
ถ้ากูสั่งซื้อมา
เองมีกี่นัด
จริง
เอาไปอืมโอเค สิ่งที่สำคัญที่สุด
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยไปซื้อดีฮิวด้วย
เออซื้อที่ฮิวด้วยดิ
โอ้ฐาน
อย่าซื้ออันนี้เยอะ
10อันอ่ะ
<coughs> เออตามข้างทางเราต้องไปหาไอ้นี่ด้วยนะ
ก็มาดิครับฐาน10 อัน
ไอ เราต้องไปหาซื้อหนาม หนามมันดีที่สุด
มันสำคัญเหรอวะ
ใช่มันทำ damage ใส่ม้าใส่ทุกอย่างเลย
นี่ไงโคตรแม่นอ่ะ เฮ้ยเลยแล้ว
เฮ้ยเมืองนี้เมืองใหญ่
ก็ใหญ่ไง เฮ้ยมันมืดอ่ะไม่มีใครเอาทำมาเลย
อารมณ์ไป
เฮ้ย
I would take no more เอาว้าวว้าว อ่ะ
ของโคตรเยอะ โอเคไป เดี๋ยวดูห้องพยาบาลเฮ้ยมีที่ฮิว2เฮ้ยมีเฮ้ย
ไม่ให้อะไร
มีที่ฮิวโคตรเยอะอะที่ฮิวเต็มตัวแล้วอะ5-6 อันอะ
ไม่ให้เขาหิวบ้าง
นี่ดูที่ฮิวที่เขาพูดถึง ดู
อืม
ขออันหนึ่ง <laughs> ขออันหนึ่ง แล้วนายกมันตัวไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขายิงมั่วหมดเลย
แล้วสรุปมันมีไม้กางเขนกี่อัน
หาอะไรกัน สองอัน
นี่มันกดอะไรวะ
ปนทุกอย่าง เอ้าแล้วซากโจรมาอยู่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาได้ตังค์มา1 บาท เฮ้ย
ฮิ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 
โคตรดี มันกลาย
เฮ้ยเขาต้องการตังค์ด้วย
ซากโจร
ไอ้กายมันปล้นไปแล้วน่าจะมีอยู่2-3 บาทอ่ะเขาได้มาบาทหนึ่ง
อืม
อยากได้บ้าง
เนี่ยเอาไปซื้ออันเนี้ยยังไม่ครบเลย ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรพอแล้วซื้อก่อนดีกว่าเราจะได้ไม่ตาย ชีวิตสำคัญ
เขาซื้อกล่องหัวบ้างดี
ซื้อหมวก
กว่า
กว่าว่ะ
ชีวิตสำคัญกว่า
ซื้อหมวก มันยิงหัวทีเดียวตาย
เฮ้ยซื้อเกาะให้เขาด้วยเขามีหมวกแล้ว
ไม่อย่าเรื่องมาก เอาเอาวี
เอาเฮ้ยเฮ้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรเหลี่ยมอ่ะ
โคตรเหลือน
โคตรเหลี่ยมโคตรเหลี่ยม
เอาไป
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้ว
ซื้อให้ซื้อให้ ซื้อให้ซื้อไอ้กาย
ไอ้กะ
ก็คิดว่าเราหลุดแน่เลยวะ
<laughs> แม่งหลุดเองก็เข้าใหม่ดิ
นั่นดิ
ไอ้กายเองลอยฟ้าได้ไงวะ
ไม่รู้ เห็นคนอื่นแบบเดินค้างกับที่อยู่อะ
หุ้ยไอ้กายของไอ้กายตัวแตก
จริง
เก็บไว้วางไว้วางไว้
ก
ของไอ้กายวางไว้
็วางไว้นั่นแหละก็วางอยู่ ต้องยิงจากระยะไกลนะ
มันไม่ขี่ม้าด้วยไงไอ้พวกกระจอกนี่มันไม่ขี่ม้าไง
มันมีซอมบี้ขี่ม้าด้วยเวย
ใช่เหรอ
ใช่
มันคือซอมบี้โจรมันคือซอมบี้โจรที่ตายไป
อืม
ของข้าขอเงินข้าขอเงิน
ได้เราแบ่งเงินเราแบ่งครึ่งกัน มันมีเงินกี่อันก็แบ่งครึ่งกันแหละ
ล้านล้าน
ใช่ละหนึ่งอัน
ไหนวะเฮ้ยเจอเกาะ
ล้านล้านต้องแบ่งยังไง
ก็คนละ500,000
เช็คก็
ล้าน
โอ้ยป้อมปืนเอ้ย
จริง
ปืนใหม่เจอปืนเติม
นิ่งไว้ <laughs> เดี๋ยวมันเงียบเงียบจัดเลย แล้วทำไมอยู่ดีมันก็เงียบ
เพราะว่าใช่
เดี๋ยวเราเจอแล้ว เจอกระสุน ก็ยังบอกให้นิ่งไว้ถ้าก็เลยไม่พูด
เขาบอกนิ่งไว้ไม่ใช่เงียบไว้
จริง
เฮ้ยแค่4,000 เมตรได้ขับรวดเดียวเลย
เองดูดิเองดูดิสร้างศพไอ้กายมันดิ้นอ่ะเองดู
เฮ้ยมันลอยมาเฮ้ย โคตรหลอกหลอนอ่ะ
ไอ้กายเองอย่าแค้นดิเองจะเอาปืนเล็งหัวก็ไม่ได้
<laughs> โคตรหลอนเว้ย
<laughs>
แล้วทำไมอยู่ดีมันช้าจังวะ
ก็โฮลี่คาวไง
ดูดิไอ้กายมันเอาปืนเล็งหัวอ่ะมันจะเอาหมวกกันน็อกฟาดหัวให้ด้วย
ไอ้กายมันยังโมโหเรื่องหมวกกันน็อกอยู่อะ
<laughs>
เอ้ยเจอแล้ว
เปลี่ยน
เจอแล้ว เจอที่ขายของแล้วพง
เออดีแล้ว
แล้วก็เจอปราสาทด้วยเจอปราสาทด้วย
เดี๋ยวค่อยมาปราสาทอะไปเอ้ยมันมีโจรอยู่หน้าปราสาทอีกอะไรวะเนี่ย
ดี
เฮ้ยเล่นอะไรกันวะ
เรียบร้อยเขาเก็บโจรให้แล้วเหลือแค่ปราสาท
โอ้ย เอาเฮียรีโมททีวีหายเอา
เดี๋ยวค่อยไปขี่ม้าตรงนั้นก็ได้เก็บม้าไว้
เขาว่ามามันวิ่งหนีหายไปแล้วเนี่ยเองเบรกเบรก
รีโมททีวีหาย นี่ก็เอา
เดี๋ยวเขาขอขายของเล็กน้อยเพื่อซื้อกระสุน
เกิดมาไม่เคย
ที่เหลือเองเอาไปเลย
ใจ
เฮ้ยมีระเบิดไอ้ฟงไม่ต้องใช้น้ำมนต์หรอกขายน้ำมนต์ไปเลยใช้ระเบิดอยู่เอ้า
คัมแบ็ก กลับมา กลับมาแล้ว
เฮ้ย
ตอน
ไอ้เฮ้ย
เธอ คอย
but I come back
ตอนที่เธอ
but I
คัม
come back
return
back มาแล้ว
but I return
ต้อง
โคตรโกโจอ่ะ
ใจ
ปนปนปน
เดี๋ยวครับซื้อให้เดี๋ยวครับซื้อให้อย่าปล้นเดี๋ยวครับซื้อให้
ว้าฮ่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 า เอ้ยซื้อกระสุนให้ด้วย
ได้
กระสุนไรเฟิล
ซื้อให้หมด จะซื้อให้หมดเลย
ไรเฟิลไว้ยิงหัวโจร
ไอ้กายมัน return
เจอไป
ปัดอิดรีเทิร์น
ของเธอ
แล้วมันก็แรงกว่าปืนพกธรรมดาด้วย
โอ้ยเขาวิ่งตามเองไม่ทัน
อืม อืมเองเดินมากกว่าไม่ให้วิ่งอะ
ก็จริง
เองรู้ใช่ไหมต้องทำอะไรเอาลี
โอ้โหแล้วทางเข้ามันไกลอย่างเนี้ย
เอา ใช่
โอ้ยจริง โอ้ยจริง
ดูดีกว่า
เอาไปเอาไปทีละอันแล้วค่อยๆโยนไป
มันมาแล้ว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  มันมาแล้ว ขี่ม้าหนีขี่ม้าหนี
ไอ้องลีตายแน่เดี๋ยวเขาช่วยอยู่ โอ้ ไหวไหว ถึง
ไปโยนระเบิดเข้าไปไม่โยนไม่ทิ้ง
ไม่ได้โยน
อุ้ยตกใจหมด
แล้วเดินอยู่ไม่เห็นมันได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
โอ้โหหายหมด
ย
เรียบร้อยไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
พังหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยไกลแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์
มีว่าระเบิด
เฮ้ยหมาป่าอีกแล้ว
โอ้ยแหลกแหลกแหลกหมาป่า
แหลกไอ้ก้อนเนื้อของหมาป่าเนี่ยแหละ
เออใครแม่งทำโมเดลวะแม่งโคตรแหลกเลย
เอ้ย
นี่ โอ้
ว้าย
แหลก
อะไรเนี่ย เกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเขาแบกเขาปิงเขาวาไปหามันตลอดเลย
ก้อนเนื้อ โอ้โหดูมันวิ่งเลย มันวิ่งโคตรเกเรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยหมาตายหมาตาย
โคตรเกย์อะ ตัวดำปีอะ
โอ้ย รอดแล้ว
ตัวดำปี
มันตายหมดมันตายหมดแล้ว
อุ้ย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 ทองเต็มเลย
อ๋อ อุ้ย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  อุ้ยไอ้ดำ ไปหยิบมีด
อุ้ยหมาป่ามันเกิดได้เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
มันเกิดได้ไง
ไม่รู้มันเกิดต่อหน้าเลย
ไม่ใช่มันเพิ่งสปอนใหม่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเห็น ไอ้ต้องกระโดดออกอ่ะมันออกยากหน่อยอะ
ได้เวลาไป60,000 เมตรแล้ว โอ้ยอดเห็นหัวหน้าเลย อดเห็นหัวหน้ากองโจร
เฮ้ยซอมบี้มันยิงได้
นี่
ทำไมวะโอกาสครึ่งต่อครึ่งทำไมเราไม่เจอแบบ เป็นวะ
ปกติเราเจอแต่แบบซอมบี้อะไอ้ทุกครั้งที่เรามา <coughs> แต่มันก็ไม่ได้โหดมากหรอก
ก็ไม่โหดนั่นแหละ one shot ถ้ายิงโดนหัว
ใช่ แต่มันยิงเราได้เหมือนกันมันก็ยิงเราได้
ไม่เหมือนโจรที่แบบ
เฮ้ยเจอหัวหน้าเจอหัวหน้าเจอหัวหน้านี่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 
อยากเห็นหัวหน้าที่มันเป็นคนว่ะฟงแต่เสียดายมันตายไปแล้วอ่ะมันโดนซอมบี้ฆ่า
ไปไปไป เออ
เมื่อกี้เหมือนเขาเจอกุญแจอะไรทักอย่างด้วยแต่ว่ามันกดเก็บไม่ทัน
หัวหน้ามันโดนโซยแซบไปละ ไปขี่ม้าฮี่หอฮี่หอ
ยิงไอ้องลี
อ้าวหมาดำ
เอาหมาตายไปแล้วกลับไงอ่ะ
เอาก็เดินกลับไง
ก็เดินกลับ
ไปละ
<laughs>
ได้
ไปไหนไปไหนไปไหน
ได้เล่นนี้ด้วย เล่นนี้ด้วยเล่นนี้ด้วย ถ้าเจอมาแล้วถ้าเจอมาแล้ว ยิงทิ้งเลย
อืม
ยิงทิ้งเลย
<laughs> ยิงทิ้งหมดอ่ะ เอ้ย79,000 78,000แล้วเอ้ย77,000แล้ว
ใช่เหรอ
77,000แล้ว
ข้าก็ไม่เข้าใจนะว่ามันใครขายของให้เราอะก็อยากรู้อะ
นั่นดิไอคนรับซื้ออะ
ทำไมเราไม่ปล้นมาเลยวะ
ก็คงงั้นแหละ เอ้ยเราถึงแล้วใช่ไหมเราถึงค่ายโจรยัง
เดี๋ยวแล้ว
นี่เหรอค่ายโจร
ใช่ใช่ใช่
เอ็งจอดด้านหน้าเอ็งจอดด้านหน้า
โอเคแป๊บเดียวจะจบแล้ว
จอดด้านหน้าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ล้มไปแล้ว
ค่อยๆยิงทีละตัว
โอเค
ไปขับขับเลยขับเลยไปขับอ่ะ
เอ็ง ได้
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยซอมบี้เต็มรถเลย
อืม
เอ็งค่อยเอ็งเคลียร์ซอมบี้นะไอ้พงเอ็งเคลียร์ซอมบี้
ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ
เคลียร์ปะ
โอ้ยโดนยิงโดนรอบทำร้าย วู้ อุ้ยขอโทษ เฮ้ยไกลอือ
เออ เองคอยยิงนะไอ้อองลี เราจะค่อยๆขี่เข้าไป
อุ้ยโจรโคตรเยอะอะ
เอาเลย
ปึ๊บอึบ 4 5 6 1 2ล้มไปอีกตัว
ผมช่วยยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ในร่องเนี่ย
ขี่เข้าไปนะ
ฝั่งซ้าย
ยิงตัวด้านบนยัง
มองไม่เห็น
ยิงตัวด้านบน
ไหน
ยิงยัง
มองไม่เห็นควันมันบัง
ไว้ด้าน
โอ้โดนด้วยว่ะ
ยิงหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
โคตรแม่น
เหมือน จะหมดแล้วมั้ง
อ่ะ
เข้าไปยิงตัวในบ้านเข้าไปยิงตัวในบ้าน
ใช่ใช่
ไปบุก
ไม่มีอ่ะไม่มีตัวในบ้านหรอกใครยิงตายหมดแล้ว
โอเค
ใครใช้ระเบิดใครใช้ระเบิดยิงมันตายหมดแล้ว
ไม่มีตัวอะไรรอบยิง
เออนึงเก็บเงินก่อนแค่อยากได้เงิน
เขาก็อยากได้มันก็อยากได้กันหมดอะ
อืม
แล้วทำไมไฟตรงนี้มันเหลืองจังเนี่ย
มันบั๊กอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอปืนเติมปืนพกเติม
เจอเหมือนกัน
เจออะไรเก็บหมดอะเจออะไรเก็บหมดอะ
เก็บไปแล้วมันได้อะไรอะ
เรื่อง
รวยอะรวยอะ
ร้านร้านเงิน ร้านเงิน
เขาไม่เจอเงินเลย
อืมเจออยู่บาย เจออยู่แบงค์หนึ่ง โอเคเราต้องขี่เข้าไปเว้ย
ไปไปไปมาที่รถ
เราต้องขี่เข้าไป
ไอ้องเลงอยู่ไหนเนี่ย
ใกล้ๆอันนี้ เราพอขี่เข้าไปเรามันก็จะนับเวลา
ไม่เองต้องไปกดหมุนก่อนเองอะไรเนี่ยมันจะนับเวลา
ใช่ต้องกดหมุนด้วยกดหมุน
เอินหมุนหมุนหมุน
แล้วมันก็จะมีเลท มันจะมีเลทด้านหลัง
ใช่เหรอให้เราป้องกันนะ
อืม
นี่ไง
อืมป้องกันชีวิตมากกว่า
เรียบร้อยกดแล้วนับเวลา3 นาที4 นาทีดิ2เฮ้ยนั่นไงตรงนั้น
ตัว
ล้มไปอีกหนึ่ง
ยิงยิง โอเค
ถ้ามันมีตัวไหนหลุดมาเดี๋ยวข้าเอารถ
ตรงนั้นตรงนั้น
ตัวตรงนั้น
ถังยิง
ล้มอีกหนึ่ง อุ้ยตกใจหมดระเบิดไอองลี ตรงนั้นอีก ล้มหนึ่ง ตัวนี้มันไม่ตายสักที ล้มไปอีกหนึ่ง
มีซอมบี้ด้วย
ซอมบี้ไม่ต้องกลัวหรอก
บอกแล้วใช้กระสุนด้วย
ชิล
กินต่อต่อกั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 น
เฮ้ยเฮ้ยคนเร็วเอ้าอุ้ยอุ้ยไอ้กาย
มัน stack ได้สูงสุด8อันมัน stack ได้สูงสุด8 อัน
ไอ้กายโว้ยโคตรเร็ว
โคตรเร็ว
ไปแฟนสต็อป ตึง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 
เย่ ผ่าน
โอ้ยโคตรง่าย
ตึง ตึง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 
ผ่านรอบสอง
โคตรชิวเว้ยได้ตังค์มาแล้ว7 บาทเอามาทำไมวะ
เออ สองวิน
ยังจะ ให้เขาเล่นต่ออีกเหรอเนี่ย
stay here